อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้เรามีแข่งครับ เป็น Landverse Battle Royal นะครับ เป็นคิวของวิสาดและก็เศษนะครับ วันที่ สิบสามธันวาหกเจ็ด สามโมง เอ้ยสามทุ่มเป็นต้นไป ถ้าเสียงผมแหบๆหน่อยหรือยังไงก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่ามีปัญหาโพรงจมูกนิดหน่อย ไม่สบายนั่นแหละครับ สิบสามธันวาคมครับ เป็นรอบของวิสาดแล้วก็เศษนะครับ จะถึงคิวผมและการที่จะเป็นวิสาโนหนึ่งได้ ทุกคนก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรม King of Landverse ตัวนี้นะครับ เพื่อวัดความเป็นหนึ่งของสายอาชีพ แต่ดูแต่ละคนนะครับ ไม่ต้องหวังเลย เดี๋ยวตอมมี่มานี่เพิ่งประกาศมาเมื่อกี้เลย เกรดดีวิสาลี่โซสตาฟเอ้ย วิสาลี่สตาฟของรางวัลกิจกรรมก็คือทุกคนเนี่ยครับที่เข้าร่วมก็จะได้ไวเบเนียมหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ Almighty สองอัน ตามตารางนี้เลยนะครับ จะหวังแค่นั้นมันก็น้อยไปไอ้เราอุตส่าห์ทำของมาเวลมาอ่ะดูของผมดิ นี่ทำมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะสู้ใครได้ไหม เดี๋ยวไปเตรียมของกันดีกว่า ยาตัวไหนที่เก็บในคลังเอาไว้จะถูกเอาออกมาใช้วันนี้แน่นอนครับ เพราะว่าผมเอาจริง ยาที่ทำให้ต่อต้าน element อันนี้ต้องใช้เลย แล้วก็ M D E F บวกหนึ่งร้อยห้า ดี อันนี้ก็ต้องใช้นะครับ กด buff แบบเต็มสูบ นี่ลดระยะเวลาไล่เอาไป Almighty เอาไปไล่เวทโดยไม่ถูกขัดเอาไปลอง ตายเกิดต้องใช้ไหม ไม่ต้อง ตายกูกลับบ้าน กลับแบบกลับเมืองเลยนะฮะ ไม่เล่นแล้ว โดนรังแก เอาไปเลยฮะ เสื้อธาตุลม มาดูที่ทั้งเสื้อธาตุลมทั้งยากันธาตุจะยืนไหวไหม ตอนสามทุ่มมาคุยกับคนนี้ครับ King of Landverse ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเก็บ footage มาให้ดู อ่ะดูดิ เป็นไง จอมเวทแต่ละคนครับ น่ากลัวปะมี F ทรง เอฟ ซี ด้วย ทำไมผมไม่มี เอฟ ซี บ้างวะ อ่ะปะเดี๋ยวเราไปดูภาพกีฬามันๆกันครับ ไปเอาเลยบนนี้
เอ้ยเอาเอาเอาอยู่ซ้ายมือเนี่ยใส่แกนเนี่ยนี่
ในการแข่งขันครั้งนี้ผมมีคนในกิลด์ลงด้วยนะครับสองคนเพราะฉะนั้นแต้มเป็นต่อแน่นอนครับสองนำมาเลยแต่จะรอจากเนื้อมือพี่ๆปีศาจได้หรือเปล่ามองซ้ายมองขวายังไม่เจอเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน
ตามพี่
ไม่ได้เข้าแล้ว
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
วินาทีนั้นใจหายแวบคิดว่ากูโดนแล้ว
โอ้มันกดยาสปีดวิ่งใหญ่เลย
เฮ้ยสงสัยจะกินหมูว่ะงานนี้ถ้าผมไล่โคบอลต่อเนื่องแบบนี้นะฮะสงสัย top three อยู่ไม่ไกลครับ
โอ้โหเฮียนี่เดินไล่ไฟโบะอ่ะไอ้เฮีย กูเดินไล่ไฟโบะทีละสองพันนะพี่ แรงจังวะสองพันเลยเหรอ
โธ่สองพันมันจะไปตายอะไรวะดูเลือดผมตั้งเก้าพันน่ะ
เอ้ยเอาเรื่องอยู่ มีพลังอยู่
ผมคงไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ค่อยมีของนะเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบนะครับ
สามรอบแล้วที่ผมว้าไปลงที่เดิม
เอาเอามาเอามา
มันไอ้เหี้ยตัว ไอ เอ็ม ที มันไล่ไฟโบทีละสองพันสองพันนะพี่
อืม
ไอ้โอ้โหแม่งฟอร์สไอ้นี่มีฟอร์ส
เฮ้ยพี่พี่ไอ้ตรงหน้าวาร์ปมันเล่นได้นะมันไม่ต้องลงไปข้างล่างมันปั๊มได้นะซ้ายล่างสุดหรือขวาล่างสุดมันปั๊มได้อะก่อนลงวาร์ปมันเล่นได้นะ
เออว่ะ เนี่ยเนี่ยมาหน้าวัดเลย สายล่างสายล่าง
ผมยิงเรื่อยๆเลย
คือตอนนั้นก็ไม่เข้าใจครับเขาไปเล่นซ้ายล่างกันตรงไหนเพราะผมก็อยู่ซ้ายล่างไม่เห็นมีใครเล่นเลย
ยังไม่ตาย ได้อยู่ ผมรอ work ว่ะ
Hello, motherfucker.
อุ้ยโอ้โหเจอบอส
ไอ้น้องแคท
ซ้ายล่างก่อนเข้าวาร์ปพี่อยู่ไล่สปอร์ตอยู่
ไอ้เกมไปตายเร็ว
สมายมีวิสาเที่ยอะไรมันปั๊มอยู่เกี่ยวจะป้อนมันมันมีคนเคาะไอ้สัตว์เอ้ย
ๆวัดแล้วมันแข็งไว้
โอ้พี่เฮียอะไรเออไปตอบเจ็ดพัน
ห้าพัน
เย้ยมันไอ้นี่แล้วแน่เลยอ่ะมันใส่การฟอนแล้วแน่เลยฟอนแล้วติดฟอนแล้วปล่อยไป ผมเบรกสกอร์มันให้อยู่มันปั๊มก็อยู่ซ้ายล่างอ่ะ
ตรงไหนวะ ซ้ายล่างสุดเหรอ
ไม่พี่ถ้าพี่เกิดพี่ไม่ต้องออกวาร์ปอ่ะ
สายล่างก่อนออกก่อนออกไปแข่งอ่ะก่อนออกไปแข่งอ่ะ เออ
ไม่เห็นว่ะ
ก่อนออกวาร์ปอ่ะมันอยู่ซ้ายล่างเลยอ่ะ
ก่อนออกวาร์ปพี่ ที่ปกติพี่จะเดินลงตรงกลางออกวาร์ปใช่ไหม
ไปตายก่อนไปตายก่อนทีนึงเหรอจะเห็นเอง
ใช่ถ้าพี่ถ้าพี่ตายแล้วเดินเดินใหม่ที่เดินลงวาร์ปอ่ะเนี่ยเนี่ยพี่เกมซ้ายล่างเลยเออเนี่ยเห็นปะ
เออเออเออ
เออ
ตีกันตรงนี้ได้นะ
โอ้โหนี่แหละครับผมเจอแล้วชุมนุมจอมเวทแม่งอยู่ตรงนี้กันนี่เอง
ใช่เหรอ
เออก็เนี่ยผมตีกันอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นปะ
ใช่
ถ้าทำไมผมไอ้นี่ไม่ได้วะ
มี
skill ไม่ได้อะ
เดินเดินลงไปเดินลงไปมันจะมีตารางอยู่
ต้องเดินลงไปข้างล่างสุดเดินลงไปให้สุดเลย
มันจะมีตารางอยู่ที่ได้กับไม่ได้
ประมาณสองช่องล่างสุดอะพี่ได้
เออตอมตอมมาเลยเดี๋ยวเดินมามงตอมไหม
ตอมไว้ตอมไว้เวทใหญ่ไปเลยพี่เดี๋ยวเดินมาผมให้ ไอ้สัตว์
ไม่นะมงไปดี
เกมดีจัด
นี่ตอมหลอดเมเทโอกั้นไว้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเติมไปเรื่อยๆเออเอาดิ
เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละ
เอาดิ เอาดิเอาดิ อันดับเท่าไหร่ละ
ถ้าเราฆ่าได้หนึ่งคนจะมีคิวขึ้นบอกที่มุมซ้ายล่างนะครับ
สวยพี่ นั่นแหละถ้าเจอผมโคโบได้ถ้าเวทไม่ใหญ่ยังไม่ลงอ่ะเพราะว่าผม
ชาวบ้านลุกฮือ
จูจูจู
ไม่ได้เยอะ ไอ้สมายสมายอะไรเนี่ยข้ามได้นะพี่นั่นแหละตอมตอมดักไปเรื่อย
เออฆ่าไม่ได้
มาดิ
จับฟอสอย่างเดียวก็ได้นะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะให้มันแข็งไว้อ่ะ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยอันนี้แต้มใครอ่ะ ไอ้เหี้ยสมัยฆ่ากู
ๆตอม สวยพี่เกมนั่นแหละตอมหลอดตอมหลอดไปเรื่อย
เกมเร็ว เอา เอา เกมมันหลอดใสเรียบร้อยโดนลุม
เออ ไอ้มาเล่นตรงนี้ได้เหรอ งี้ถือว่าบั๊กปะเนี่ย
เออมาเรื่องนี้ก็เฉยเลย
ตอมเร็วตอมตอม
สวยพี่นั่นแหละผมไล่ฟอสไอ้พวกตัวเกะกะอยู่
เชยปั๊มมา
ไอ้เหี้ยนั่นหลอดแล้วโคนัน
โอ้คนนั้นที่อะไรนี่ไงแล้วติดฟอสเฉย ผมคอสไว้ผมคอสไว้
เออตอมเลยตอมเลย
มันเดินหนีมันเดินหนี
ตอมตอมเออ
พี่เกม ข้ามที
ต้อมต้อมรอเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมาไอแอมไอแอม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันทำทรงมา
เอามาดิ
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งมา
ย้ายย้ายย้ายไปทางขวาย้ายไปทางขวา
หนี ยายายา
ย้ายย้ายย้ายขวาได้ป่ะพี่ขวาเล่นได้ป่ะผมไม่ได้ลอง
ได้ขวาได้ขวาได้ ไอ้เหี้ยนี่ปั๊มอยู่เนี่ยไอ้โซมี่เนี่ยโอ้ยเต็มเลยปั๊มปั๊มปั๊มเร็วมันปั๊มอยู่เออไอ้เหี้ยไม่ใช่ของไอ้เหี้ยนั่น
อ่าพี่เกมมา
ของไอ้
ไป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 หลอดตอมขวามือหน่อยพี่เกมขวาล่างอ่ะ
โอเคโซเม
ไอ้เหี้ยโซมินี่มันในนี่อยู่เนี่ย
กลายเป็นว่าตอนนี้รูปเกมเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าผิดกฎหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราต่อต้านไม่ได้ก็เข้ารวมแม่งซะเลยดิ
ตอมไว้พี่ตอมไว้ ไอ้เหี้ยทำเอา ไอ้เกม อย่างน้อยติดที่สามหน่อยเว้ย
ผมจด เออขอที่สามก็พอ
ที่สามที่สองหน่อยเว้ย สวยพี่ตอมไปตอมไปเวทีโอหลอดไป
มง มง
ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยโซมิเนี่ยเสียไม่ได้มันช่วยเพื่อนไม่หยุดเลยผมคาดผมคาด โอ้โหเหี้ยมันตอบผมโคตรแรง
ตำรวจตำรวจ
งั้นเราก็เข้าเราเข้าวาร์ปดิ
ตำรวจ
เข้าวัดไม่ทันตรงนี้พี่ตรงนี้ไวกว่า
เออ
ไม้เท่าละอุ๊ยโอ้โห
เกมมาซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
เดินไปพี่เดินไปโย
ตอมนี่ตอมจากข้างนอกตอมจากข้างนอก
ต้องไงอะ
นั่นแหละตอมไปเลย
อย่างเงี้ยเหรอตรงเนี้ยเหรอ
ตอมจากข้างนอกไง
เนี่ยประมาณช่องที่ไอ้ตรงโคโคมิวอ่ะเนี่ยประมาณช่องเนี้ยพี่ช่องที่ที่ผมลุกนั่งอ่ะ
เออไอแมวดำอ่ะไอแมวดำยืนอยู่อ่ะ
เนี่ยประมาณช่องนั้นอ่ะ
หยุดหยุดไล่โคบอลก่อนดิ เออเนี่ยได้แล้วโอ้โหเราไม่ตายซะด้วย
ผมใส่เสื้อไฟอยู่อ่ะ
เอาตอมแค่หนึ่งก็เอ้ยไม่ได้
หนึ่งไม่ได้
ขยับทีละช่องไงว่าไล่ตรงไหนได้
เออ ประมาณสองช่องก่อนสุดท้ายพี่มันจะไล่ได้มั้ง โอ้ยมันยืนจูจากข้างบนได้เลยเมื่อกี้
ยาหนุ่ม ไอหมอนี่มันเอาอ่ะ เอาอ่ะ เออ
โอ้
ไล่ไว้พี่ไล่ไว้ผมมาแล้ว
เราไม่ทันในทางขวาไอ้เหี้ยแม่งวิห้าตัวเดินมามงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโตมิเนี่ย เหี้ยทางขวาแม่งปั๊มทีละห้าตัวห้าตัวไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอหนุ่มยา
<laughs> พี่จูดิ
โอ้โหมันมามงทีเจ็ดตัวแปดตัวไอ้เหี้ย
สอไหมพี่สอต้องมาหมกไอ้เนี่ย นั่นแหละแก๊งเสียไม่ได้ทั้งนั้นละ
เออน่ะ อย่างน้อยก็ตัดอ่ะมันเดินมาหม่งก็มีของพี่เกมแล้วก็ตัดออกมาไปด้วยครึ่งนึง เออสวยอยู่สวยอยู่ เอาเอาเอาพี่เกมจูสามร้อยมันจูพี่เกมร้อยแปดสิบ
Nice.
เอามันโดนเนี่ยมันโดนขโมย
สวยพี่เกม
มาดิ
สวยอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
มาดิ
มาดิมึงมามาปั๊มให้
เออตั้งงั้นตั้งงั้น
โอ้โหเฮียแม่งช่วยกันฟอส
ไปทีนึงโอนไปทีนึง มันช่วยกันมันช่วยกัน
เอ้ยแข็งแข็งแข็งมันแข็ง
ผมผมขาดมันอยู่พี่ผมขาดมันอยู่ <laughs> นั่นแหละสวยพี่ <laughs> ว่ามันเอาตอมมันตอมออก เออมันมันมัน skill ตรงขวามุมตลอดเลยวะพี่ไอ้ข้างล่างนี้มันจะรู้วะว่าว่าข้างตรงนี้แม่งคือแบบเกิดเหตุการณ์ส้นตีนอย่างนี้ขึ้นเนี่ย
เหมือนตรงกลางก็คน
โคตรเหี้ยเลย
เกมอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนะ
น้อยนะ ไม่รู้เว้ย
เอาหรือมันจะติดสกอร์เซิร์ชเออเด้ง
อ่ะหมด
รู้แล้วรับของก่อน
หมด
เอ้ยเกมอันดับสามไอ้สัส
เฮ้ยจริงป่ะ
เออ เออติด
ไอ้ ติดติด
มาดิ
King of Wizard ไอ เอ็ม ที ไอ ดี สามก็อืมสวยละ ได้ไข่มาสองฟองเดี๋ยวปริ้นแปะติดบ้านก่อน เออมีชื่อมีชื่อ คิวเรามีชื่อแล้ว
นั่นแหละครับก็เป็นภาพรวมกีฬามันๆนะครับในการแข่งขัน King of Battle Royale เป็นไงไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับว่าผมจะได้เดี๋ยวติดที่สามเนี่ยเพราะว่าวิสาเก่งๆเนี่ยเอาจริงๆวิ่งเต็มเซิร์ฟไปหมดเลยนะครับแต่เขาน่าจะไม่ได้ลงแข่งกันเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ายังไงฝากกดติดเป้งติดปัง subscribe ไลค์แชร์อะไรก็ได้นะฮะหรือว่าคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับวัยรุ่นไว้เจอกันใหม่เว้ย